เขาทิ้งฉันไปตอนที่ฉันกำลังตั้งครรภ์ประโยคนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในหนังไม่ใช่แค่บรรทัดหนึ่งในนิยายมันคือเรื่องจริงของฉันเรื่องจริงที่เปลี่ยนผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นผู้หญิงที่โลกไม่อาจลืม ชื่อของเขาคือนาที และในช่วงเวลาหนึ่งเขาคือทุกอย่างของฉันเราพบกันในวันที่ฝนตกหนักในคาเฟ่เล็กๆที่กลิ่นกาแฟกับเสียงเพลงคลอ เบาๆทำให้ทุกอย่างดูเหมือนฉากในหนังเขาเข้ามานั่งตรงข้ามฉันเพราะโต๊ะเต็มและเพียงบทสนทนาแรกทุกอย่างก็เริ่มขึ้นนาทีเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์เขาพูดเก่งยิ้มเก่งและที่สำคัญ เขาทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมีค่าในโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มองผ่านกันเขาคือคนเดียวที่มองฉันอย่างแท้จริงฉันตกหลุมรักเขาอย่างไม่มีข้อแม้ และเขาก็ทำให้ฉันเชื่อว่าความรักครั้งนี้จะอยู่ตลอดไปเราคบกันเกือบสองปีทุกอย่างดูมั่นคง และสวยงามจนกระทั่งวันหนึ่งฉันรู้ว่าฉันตั้งครรภ์ฉันไม่รู้สึกตกใจไม่รู้สึกกลัวตรงกันข้าม ฉันรู้สึกดีใจจนแทบร้องไห้เพราะฉันคิดว่าเขาก็จะรู้สึกเช่นเดียวกันแต่ฉันคิดผิดฉันบอกข่าวกับเขาในเย็นวันหนึ่งขณะเรานั่งดูพระอาทิตย์ตกบนระเบียงห้องของเขาเขาเงียบไปนานมาก นานพอที่จะทำให้ความฝันของฉันเริ่มสั่นคลอนเรายังไม่พร้อมคือคำแรกที่เขาพูดฉันยังมีอะไรต้องทำอีกมาก มันไม่ใช่เวลาที่ดีฉันมองหน้าเขานิ่งและพยายามเข้าใจแต่ลูกเป็นของเรานะฉันพูดด้วยเสียงสั่นเขาไม่ตอบเขาเพียงแต่ลุกขึ้นหยิบกุญแจแล้วหันมาบอกว่า ขอเวลาคิดหน่อยนะจากนั้นเขาก็หายไป หายไปจากทุกการติดต่อไม่มีข้อความไม่มีสายไม่มีแม้แต่คำขอโทษคืนวันผ่านไปฉันอยู่กับความเงียบและความกลัวฉันถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า เกิดอะไรขึ้นฉันทำผิดอะไรหรือเขาไม่เคยรักฉันเลยตั้งแต่แรกท้องของฉันเริ่มโตขึ้นในขณะที่หัวใจของฉันเริ่มแตกสลายลงเรื่อยๆแต่ถึงจะเจ็บแค่ไหนฉันก็ตัดสินใจแล้ว ฉันจะไม่ทำให้ลูกต้องรู้สึกว่าเขาไม่เป็นที่ต้องการฉันย้ายออกจากห้องเช่าที่เราเคยอยู่ด้วยกันกลับมาเช่าห้องเล็กๆใกล้โรงเรียนเก่าที่ฉันเคยเรียนฉันเริ่มรับงานเขียนอิสระทำทุกอย่างที่พอทำได้เพื่อเก็บเงินฉันใช้เวลากลางคืนร้องไห้ และใช้เวลากลางวันทำงานให้หนักที่สุดเพื่อไม่ให้ตัวเองคิดถึงเขาเมื่อฉันได้ยินเสียงหัวใจของลูกเต้นครั้งแรกในห้องอัลตราซาวด์ฉันร้องไห้อีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเศร้ามันเป็นเพราะฉันรู้แล้วว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวฉันมีเขาเจ้าตัวเล็กที่อยู่ในท้องและเขากำลังสู้ไปกับฉันฉันตั้งชื่อลูกว่าปาล์มเพราะเขาจะเป็นร่มเงาให้ฉันเป็นเหตุผลให้ฉันยิ้มในวันที่โลกใจร้ายปาล์มเกิดในคืนที่ฝนตกหนักเหมือนวันที่ฉันเจอพ่อของเขาแต่ครั้งนี้ ฉันไม่ได้รู้สึกโรแมนติกฉันรู้สึกแข็งแกร่งการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ง่ายเลยฉันต้องทำงานสองที่รับจ้างเขียนบทความตอนกลางคืน และเป็นพนักงานร้านเบเกอรี่ตอนกลางวันฉันเหนื่อยฉันล้าแต่ทุกครั้งที่ฉันเห็นรอยยิ้มของปาล์มฉันก็รู้ว่ามันคุ้มค่าปาล์มเติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุขแม้ไม่มีพ่อแต่เขาไม่เคยขาดความรักฉันสอนให้เขารู้จักความเข้มแข็ง และให้อภัยแม้ฉันเองยังให้อภัยไม่ได้เต็มร้อยก็ตามจนวันหนึ่ง จนวันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังพาปาล์มไปซื้อขนมเค้กที่ร้านใกล้บ้านฉันก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยจากด้านหลังเสียงที่ฉันจำได้แม่นยำแม้จะผ่านมาแล้วหลายปีเป็นเสียงที่ฝังอยู่ในความทรงจำเสียงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทั้งความสุขและความเจ็บปวดในเวลาเดียวกันไม่ใช่ไหม ฉันหันกลับไปช้าๆและภาพตรงหน้าก็ทำให้หัวใจของฉันเต้นแรงโดยไม่ทันตั้งตัวนาทียืนอยู่ตรงนั้นคนที่เคยหายไปจากชีวิตฉันเหมือนเงาในความมืดวันนี้เขากลับมาปรากฏตัวตรงหน้าฉันอีกครั้งเขาดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยผิวคล้ำขึ้นใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ในตาของเขายังคงเป็นในตาคู่นั้นที่เคยมองฉันด้วยความอบอุ่นและในตอนสุดท้ายความว่างเปล่าฉันนิ่งไม่มีคำพูดใดๆออกมาจากปากได้ในวินาทีนั้นปาล์มยืนจับมือฉันแน่นเขามองหน้าทีอย่างงุนงงนี่คือลูกเราใช่ไหมเขาถามเบาๆเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย และในดวงตาของเขามีบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ความเสียใจความอ่อนแอและความสำนึกฉันพยักหน้าอย่างช้าๆไม่พูดอะไร เพราะไม่รู้จะเริ่มยังไงกับผู้ชายที่หายไปจากชีวิตฉันในวันที่ฉันต้องการเขามากที่สุดผมขอโทษผมมันขี้ขลาดผมกลัวผมไม่พร้อมผมไม่รู้ว่าจะเป็นพ่อที่ดีได้ไหมผมหนีหนีเพราะผมไม่รู้จะทำยังไงคำพูดของเขาแทงใจฉันอย่างเงียบๆแต่ฉันไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้โกรธฉันแค่รู้สึกว่างเปล่าราวกับว่าสิ่งที่เคยเป็นแผลสดวันนี้ได้กลายเป็นรอยแผลเป็นแล้ว และฉันเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่ปวดอีกต่อไปคุณไม่ได้อยู่ตอนที่ฉันต้องคลอดคนเดียวไม่ได้เห็นตอนที่ลูกมีไข้สูงจนต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ยินเขาเรียกคำว่าแม่ครั้งแรกคุณพลาดทุกอย่างนั้นไปเองฉันพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่มั่นคงนาทีเงียบเขาหลุบตาลงต่ำดูเหมือนว่า เขากำลังแบกบางอย่างที่หนักหนาเกินกว่าจะแสดงออกผมอยากเจอเขาอยากรู้จักอยากอยู่ตรงนี้ถ้าคุณอนุญาตคำว่าอนุญาตทำให้ฉันรู้สึกย้อนกลับไปในอดีตวันที่ฉันต้องอ้อนวอนให้เขาอยู่วันนี้เขาเป็นคนที่ร้องขอคุณรู้ไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องของแค่ฉันอีกต่อไป มันเป็นเรื่องของลูกฉันจะไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายหัวใจเขาได้อีกไม่ว่าจะเป็นใครแม้แต่พ่อของเขาเองปาล์มเงยหน้ามองฉันดวงตาใสๆของเขากำลังพยายามเข้าใจในสิ่งที่ผู้ใหญ่กำลังพูดฉันรู้ว่าอีกไม่นานฉันจะต้องบอกความจริงกับเขาทั้งหมดว่าเขามาจากไหนใครคือพ่อ และทำไมพ่อถึงไม่เคยอยู่ข้างเขานาทีนั่งยองๆลงตรงหน้าปาล์มมองเข้าไปในดวงตาของเด็กชายที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนใบหน้าของเขาอ่อนลงสวัสดีปาล์มพ่อชื่อว่านาทีพ่อเป็นคนผิดเองที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้กับลูกตั้งแต่แรกพ่อไม่ขอให้ลูกให้อภัยพ่อตอนนี้แค่ขอให้พ่อได้ทำความรู้จักกับลูกได้ไหมปาล์มมองฉันเหมือนรอคำตอบจากคนที่เขาไว้ใจที่สุดฉันเองก็ยังไม่แน่ใจว่าควรตอบยังไงควรเปิดประตูที่เคยปิดตายไว้ดีหรือเปล่าเพราะฉันไม่แน่ใจว่าการเปิดมันออกมาอีกครั้งจะทำร้ายลูกฉันหรือไม่แต่ก่อนที่ฉันจะตอบอะไรปาล์มพูดเบาๆว่าแม่จะอยู่กับปาล์มใช่ไหมไม่ว่าจะยังไงฉันย่อตัวลงกอดเขาแน่นแม่จะอยู่กับลูกเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและในขณะที่ฉันยังไม่แน่ใจว่าจะพานทีเข้ามาในชีวิตเราหรือไม่แต่อย่างหนึ่งที่ฉันรู้แน่คือ ฉันไม่กลัวอีกต่อไปเพราะฉันได้ผ่านวันที่มืดมนที่สุดมาแล้ว และฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ เพื่อปาล์มเพื่อความรักที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีวันทอดทิ้งฉันเขามองเราแม่กับลูกที่เหมือนมีโลกใบเล็กเป็นของตัวเองใบหน้าของเขาแสดงออกทั้งความเศร้า และความหวังในเวลาเดียวกันเหมือนชายคนหนึ่งที่เพิ่งเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตหลังจากที่เขาเคยปล่อยให้มันหลุดมือไป แล้วเขาก็ล้วงกระเป๋าหยิบกล่องเล็กๆออกมากล่องที่ดูเก่าแต่สะอาดเป็นกล่องไม้ที่ฉันเคยให้เขาเมื่อหลายปีก่อนด้านในมีสร้อยข้อมือผ้าสีฟ้าอ่อนที่ฉันถักด้วยมือในคืนที่รู้ว่าฉันกำลังจะเป็นแม่ฉันเก็บมันไว้ตลอดเขาพูดเบาๆและยื่นมันให้ฉันฉันรับมันมามองดูมันเงียบๆก่อนจะหันไปมองหน้าปาล์มอีกครั้งดวงตาเขายังคงบริสุทธิ์ และเปิดกว้างต่อโลกนี้ฉันรู้ว่าเขาไม่เข้าใจทุกอย่างตอนนี้แต่อีกไม่นานแต่ในอีกไม่นานเขาจะต้องเติบโตขึ้น และเริ่มตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับความเป็นมา และเกี่ยวกับผู้ชายตรงหน้านี้ ที่เขาไม่เคยรู้จักแต่กลับมีสายตาที่คล้ายเขาอย่างประหลาดฉันลูบผมเขาเบาๆขณะที่ปาล์มยืนอยู่ข้างฉันอย่างนิ่งเงียบฉันมองดูสร้อยผ้าสีฟ้าในมือสร้อยที่ฉันเคยถักอย่างพิถีพิถันในค่ำคืนที่หัวใจเต็มไปด้วยความกลัว และความหวังสมัยที่ยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกอย่างไรยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีเงินพอซื้อข้าวหรือไม่แต่ฉันยังคงถักมันเพื่อเขาเพื่อเตือนตัวเองว่าแม้โลกจะโหดร้ายแค่ไหนฉันยังมีบางอย่างที่งดงามอยู่ในท้องฉัน คุณมาช้าไปหลายปีนาที ฉันพูดเสียงเบาไม่ใช่เพื่อกล่าวโทษแค่พูดความจริงเขาพยักหน้าช้าๆสายตาเต็มไปด้วยน้ำหนักของคำว่า รู้ตัว ที่ไม่มีวันสามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้เขาดูเหมือนจะอยากพูดอะไรต่อแต่กลับเงียบไปอีกครั้งเหมือนคำในใจกำลังแย่งกันออกมาแต่ไม่มีคำไหนที่เพียงพอจะลบสิ่งที่เคยเกิดขึ้นถ้าคุณอยากจะรู้จักลูกอยากจะเป็นพ่อ คุณต้องเริ่มจากศูนย์ฉันพูดโดยไม่สบตาเขาฉันไม่ได้พูดเพื่อตัวเองฉันพูดเพื่อปาล์ม นาทีพยักหน้าเหมือนเข้าใจเขานั่งลงบนม้านั่งไม้ริมฟุตบาทมองเด็กชายตัวเล็กที่กำลังยืนบีบมือแม่ตัวเองแน่นราวกับไม่อยากให้ใครมาแย่งไปปาล์มยังคงไม่พูดอะไรใบหน้าของเขานิ่งแต่แววตาเต็มไปด้วยคำถาม หนูครับนาทีพูดอย่างช้าๆ พ่อไม่เคยอยู่กับหนูเลย พ่อผิดเองทั้งหมดแต่พ่ออยากรู้จักหนูอยากฟังหนูเล่าเรื่องอยากรู้ว่าหนูชอบอะไรไม่ชอบอะไร หนูอยากให้พ่อได้ฟังไหมปาล์มยังเงียบเขาหันมามองหน้าฉันฉันยิ้มให้เขาอย่างให้กำลังใจแล้วพยักหน้าเบาๆปาล์มชอบไดโนเสาร์ชอบสีเขียวแล้วก็ชอบข้าวผัดไข่ของแม่ เด็กชายพูดออกมาในที่สุดเสียงเล็กๆของเขาทำให้ใจฉันอ่อนยวบนาทีหัวเราะเบาๆน้ำตาเกือบไหลเขาหยิบสมุดเล่มเล็กจากกระเป๋าเสื้อเป็นสมุดจดของเขาเขาเปิดหน้าว่างและเขียนลงไปทีละคำ ไดโนเสาร์สีเขียวข้าวผัดไข่พ่อจะจำไว้นะครับมันเป็นฉากเล็กๆที่ไม่มีดนตรีประกอบไม่มีแสงสปอตไลท์ไม่มีคำพูดซึ่งเกินจริงแต่เป็นฉากที่ฉันจะไม่มีวันลืมเพราะเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นอดีต และอนาคตของลูกยืนอยู่ในเฟรมเดียวกันเป็นภาพที่เจ็บปวดแต่ก็สวยงามแม่ครับวันนี้เราไปซื้อเค้กกันเถอะ ปาล์มพูดพลางจับมือฉันแน่นขึ้นเหมือนเขาอยากยืนยันว่า เขายังอยากอยู่กับแม่ก่อนแม้ จะเริ่มเปิดใจให้ใครอีกคนก็ตาม แน่นอนเจ้าลูกฉันตอบไปด้วยได้ไหมครับ นาทีถามเสียงเบา ฉันมองเขา สายตาเขาไม่ได้มีความมั่นใจแบบเดิมไม่มีความทะนงแบบผู้ชายที่เคยทิ้งฉันเขาเป็นเพียงผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่อยากขอเวลาชดใช้สิ่งที่เคยพังไว้ คุณจะต้องเป็นฝ่ายฟังไม่ใช่พูด ฉันบอกเขา คุณจะต้องไม่เร่งอะไรเลย เพราะทุกวินาทีที่คุณพลาดไป เราใช้เวลาหลายปีในการซ่อมแซมมัน เขาพยักหน้าอย่างเข้าใจไม่ได้เถียงไม่ได้อธิบายใดๆเพิ่มเติมแค่ยอมรับเราทั้งสามคนเดินไปตามฟุตบาทเล็กๆของซอยเงียบๆมีต้นไม้เรียงรายริมทางเสียงรองเท้าของปาล์มกระทบพื้นเบาๆสลับกับเสียงลมหายใจของฉันที่ยังไม่แน่ใจว่า จะยอมให้ผู้ชายคนนั้นกลับมาในชีวิตอย่างเต็มตัวไหม แต่มีบางอย่างที่ฉันรู้แน่คือฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงคนเดิมที่เขาเคยทิ้ง ฉันกลายเป็นแม่คนหนึ่งที่เดินผ่านความมืดด้วยมือที่สั่นและวันนี้ฉันสามารถจับมือลูกไว้ได้แน่นโดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาแย่งเขาไปจากฉันอีกนาทีเดินอยู่ด้านหลังเราเว้นระยะห่างไว้พอประมาณ อาจเป็นเพราะเขารู้ว่าระยะห่างนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแค่จากร่างกายแต่มันเป็นระยะทางของหัวใจที่เขาต้องใช้เวลาอีกนานเพื่อเดินกลับมาให้ถึง เราเดินเข้าไปในร้านเค้กเล็กๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของเนยและวานิลลาปาล์มตื่นเต้นกับเค้กสีสดใสที่วางเรียงอยู่หลังตู้กระจกเขาชี้ไปที่เค้กช็อกโกแลต โรยหน้าด้วยลูกเชอรี่เขาหัวเราะเบาๆขณะที่ฉันยิ้มอย่างเหนื่อยแต่มีความสุขนาทีนั่งลงที่โต๊ะมุมหนึ่งของร้านมองเราสองแม่ลูกด้วยสายตาที่ไม่ต้องอธิบายฉันเห็นประกายแปลกใหม่ในดวงตาของเขา เป็นความจริงใจที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนในวันที่เขายังอยู่ในชีวิตฉันเขาไม่ใช่ผู้ชายคนเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่คนที่หลบหนีความรับผิดชอบแต่เป็นคนที่พร้อมจะรับผลจากการเลือกของตัวเองและยอมรับมันอย่างสงบหลังจากเราสั่งเค้กปาล์มก็ปีนขึ้นมานั่งตักฉันเอาหัวพิงไหล่ฉันลูบผมเขาเบาๆ และในใจเงียบๆฉันขอบคุณตัวเองในอดีตผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเจ็บปวดเคยร้องไห้คนเดียวกลางดึกเคยนั่งกอดท้องบนพื้นเย็นๆของห้องน้ำและสัญญากับลูกว่า แม่จะไม่ปล่อยให้หนูต้องอยู่คนเดียวเพราะถ้าฉันในวันนั้นยอมแพ้วันนี้คงไม่มีเด็กชายคนนี้ที่ยิ้มอย่างมั่นใจ และไม่มีฉันคนนี้ที่กล้าหัวเราะแม้ในวันที่ทุกอย่างดูมืดมนที่สุดเมื่อเค้กถูกนำมาเสิร์ฟฉันมองหน้าปาล์มแล้วพูดว่าวันนี้เป็นวันพิเศษของเราเพราะลูกได้เจอพ่อเขาหันไปมองนาทีอย่างเงียบๆก่อนจะยิ้มเบาๆแล้วพูดว่าแม่บอกว่าพ่อชอบช็อกโกแลตใช่ไหมงั้นแบ่งกันกินนะครับคำนั้นเรียบง่ายแต่มันเปลี่ยนทุกอย่างมันเป็นสะพานเชื่อมจากหัวใจเด็กชายสู่ผู้ชายที่เคยเดินจากไปนาทีแทบพูดไม่ออกเขายกช้อนอย่างเงอะงะ แต่น้ำตาเริ่มคลอเบ้าขอบคุณนะครับเขาเอ่ยเบาๆเราไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านั้นในร้านเค้กไม่มีคำสัญญาว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวไม่มีคำขอให้อภัยไม่มีฉากที่โลกทั้งใบหยุดหมุนมีแค่ความเงียบที่อบอุ่นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมายหลังจากออกจากร้านเราเดินกลับบ้านด้วยกันนาทีไม่ได้เดินนำหรือเดินตามเขาเดินเคียงข้างเราเหมือนพยายามปรับจังหวะชีวิตให้เข้ากับแม่ลูกที่เคยเดินลำพังมานานหลายปีระหว่างทางปาล์มถามว่า พ่อจะมาหาเราอีกไหมฉันหันไปมองหน้าทีเขาไม่ได้รีบตอบเขาหยุดเดินมองหน้าลูกชายอย่างแน่วแน่แล้วพูดว่าถ้าลูกอยากให้พ่อมาพ่อจะมาเสมอฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเขาจะทำได้ตามที่พูดไหมหรือวันหนึ่งเขาอาจหายไปอีกครั้งแต่สิ่งที่ฉันรู้แน่คือฉันไม่กลัวแล้วไม่กลัวว่าใครจะจากไปไม่กลัวว่าจะต้องเผชิญหน้ากับโลกคนเดียวเพราะฉันได้พิสูจน์แล้วว่าฉันแข็งแกร่งพอที่จะเดินต่อโดยไม่ต้องพึ่งใครปาล์มจับมือเราทั้งสองข้างยิ้มสดใสที่มีเพียงเด็กๆเท่านั้นที่มีได้เราเดินกลับบ้านท่ามกลางแสงเย็นของพระอาทิตย์ยามเย็นถนนว่างเปล่าแต่ในใจของฉันกลับรู้สึกอิ่มเอมในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งอาจมีหลายบทเรียนที่ต้องเรียนรู้บางบทเรียนมาในรูปแบบของความรักบางบทเรียนมาในรูปแบบของการสูญเสีย และบางครั้งบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดกลับเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตที่สุดฉันไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งฉันจะสามารถมองตาคนที่เคยทำลายหัวใจฉันแล้ว พูดกับเขาด้วยความสงบในใจไม่ใช่เพราะฉันลืมแต่เพราะฉันให้อภัย ไม่ใช่เพื่อเขาแต่เพื่อตัวฉันเองเราเดินผ่านบ้านหลังเล็กของเราฉันหยุดมองมันบ้านที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มรอยน้ำตาและเสียงหัวเราะในคืนที่แสนเหนื่อยล้าบ้านที่ฉันสร้างขึ้นด้วยสองมือของฉันเพื่อเด็กชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตฉัน นาทีมองตามฉันเงียบๆแล้วพูดว่าเธอทำได้จริงๆเธอเก่งที่สุดที่ฉันเคยรู้จักฉันไม่ตอบฉันแค่ยิ้มยิ้มของผู้หญิงที่เคยแตกสลายแล้วเก็บเศษใจของตัวเองขึ้นมาต่อใหม่อย่างสง่างาม และในรอยยิ้มนั้นฉันรู้ว่าฉันไม่ต้องการคำชมไม่ต้องการคำขอโทษไม่ต้องการแม้แต่การยอมรับเพราะฉันมีทุกอย่างแล้วแค่เขาเรียกฉันว่า แม่เท่านั้นโลกทั้งใบก็สว่างขึ้นมาอีกครั้งและในความเงียบของค่ำวันนั้น ฉันรู้ว่าเรื่องราวของฉันมันอาจไม่สมบูรณ์แบบแต่มันคือเรื่องจริงที่สวยงามเพราะฉันเป็นคนเขียนมันด้วยน้ำตาและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้